สวัสดีครับพบกับผมดร.เอกฤทธิ์ เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ที่เดิมครับ tiptalktv ครับที่ที่คุณจะสามารถมาหาความรู้หาเทคนิคในการนำไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจหรือพัฒนาตนเองได้แบบที่ฟังกันง่ายๆสามารถใช้ได้ทันทีหลังจากดูคลิปจบครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เป็นปัญหาสำคัญและก็เป็นเรื่องที่คนมาขอคำปรึกษาจากผมจำนวนมากมายครับและก็มักจะมีประเด็นที่มานั่งคุยกันเรื่องนี้ก่อนนั่นคือจะแก้ปัญหาอย่างไรให้หายขาดเพราะในการที่เราใช้ชีวิตปัจจุบันครับในการทำงานในการทำธุรกิจส่วนตัวหรือในการใช้ชีวิตส่วนตัวเองนั้นเรามักจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นในชีวิตและเราก็หาทางในการแก้ปัญหาเหล่านั้นแต่ปัญหาเหล่านั้นมักจะถูกแก้แล้วไม่หายขาดหรือพยายามจะแก้แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นฉะนั้นวิธีการเหล่านั้นคือมันเกิดประเด็นอะไรขึ้นมาแล้วจะแก้อย่างไรให้หายขาดนั่นคือประเด็นสำคัญของวันนี้นั่นเองครับ ทีนี้ครับการที่เราจะมาแก้ปัญหาอย่างไรให้หายขาดปัจจัยสำคัญที่ต้องเริ่มต้นทำความเข้าใจกันก่อนครับนั่นก็คือมีคำสองคำที่ใกล้เคียงกันมากแต่ต่างกันอย่างลิบลับเลยครับนั่นคือคำว่าสถานการณ์และปัญหา สถานการณ์และปัญหาสองคำนี้เป็นคำที่เราใช้ผิดกันเยอะเมื่อเราใช้ผิดเราก็ตัดสินใจผิดแล้วก็แก้กันอย่างผิดๆสุดท้ายแล้วมันไม่เคยหายไปไหนครับสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรครับคำว่าสถานการณ์หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และปัญหาคือผลกระทบที่เกิดขึ้น เพราะจากตรงนี้ครับจะเห็นว่าสถานการณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงปัญหาคือผลกระทบและเมื่อไหร่ที่เรามองมันผิดเมื่อนั้นล่ะครับปัญหาจึงได้ไม่เคยหายไปไหนยกตัวอย่างเช่นครับพนักงานลาออกบ่อย เป็นปัญหาหรือสถานการณ์ คนส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเป็นปัญหาเสียอาจารย์เอาใหม่ครับคุณดูข้างๆผมใหม่ พนักงานลาออกบ่อยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นผลกระทบครับ บางคนยังบอกอยู่ว่าเป็นผลกระทบเอาใหม่ครับพนักงานลาออก คือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือเป็นสิ่งที่ผลกระทบต่อธุรกิจของคุณ พนักงานลาออกบ่อยครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ถามมาครับแล้วอะไรคือผลกระทบต่อธุรกิจครับ ถ้าบอกว่าคนผลกระทบต่อธุรกิจก็อย่างเช่นพอพนักงานลาออกบ่อยเราก็เลยทำให้ต้องหาคนเข้ามาใหม่พอหาคนเข้ามาใหม่ก็เลยจำเป็นจะต้องมานั่งเสียเวลาในการหาคนอ้าวเสียเวลาหาคนแล้วมันกระทบต่อธุรกิจยังไง ก็ธุรกิจมันก็เดินต่อยากเพราะว่าพอช่วงขาดคนคนไม่พอพอคนไม่พอก็ทำให้งานมันทำงานสะดุดผลกระทบก็คือส่งงานลูกค้าไม่ทันโอเคงั้นเอาใหม่ สถานการณ์คือพนักงานลาออกบ่อยผลกระทบคือทำงานส่งลูกค้าไม่ทัน ดังนั้นถ้าสถานการณ์คือพนักงานลาออกบ่อยผลกระทบคือส่งงานลูกค้าไม่ทันเอาใหม่ครับตกลงแล้วเรากำลังจะแก้ปัญหานั้นปัญหาคืออะไร หลายคนยังตอบอยู่ครับพนักงานลาออกบ่อย พนักงานลาออกบ่อยเป็นสถานการณ์ถ้าคุณพยายามทำยังไงให้พนักงานไม่ลาออกแสดงว่าคุณกำลังแก้ สถานการณ์ครับคุณพยายามที่จะให้สถานการณ์กลับมาเป็นในอย่างที่เราอยากให้เป็น อยากให้สถานการณ์กลับมาเป็นสถานการณ์ที่เรานั้นคิดว่าควรจะเป็นนั่นคือพนักงานไม่ลาออก แต่จริงๆแล้วถ้าเราถามผมว่าอาจารย์จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรผมโฟกัสที่ปัญหามากกว่าสถานการณ์ครับ ถ้าปัญหาคือส่งงานลูกค้าไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าจะตั้งโจทย์ใหม่ปัญหาคือ ส่งงานลูกค้าไม่ทันเพราะฉะนั้นเรากำลังมาหาวิธีการแก้โจทย์ครับจะทำอย่างไรให้ ส่งงานลูกค้าทันโดยที่พนักงานลาออกบ่อยนั่นคือโจทย์ที่ถูกต้องครับท่านทำอย่างไรพนักงานเราเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอยู่เป็นประจำทำยังไงก็ยังคงเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นวิธีการในการปิดบาดแผลในวันนี้ที่จะแก้ปัญหาของเราได้คือเรามองไปที่ปัญหาครับ เราจะทำยังไงดีที่จะทำให้เรายังคงส่งงานลูกค้าทันเพราะถามว่าพนักงานลาออกบ่อยพนักงานเรื่อยๆแก้ปัญหามานานยังครับแก้มานานแล้วแก้ได้พยายามจะแก้สถานการณ์เรื่องนี้มานานยังแก้นานแล้วแก้ได้ไหมยังแก้ไม่ได้และยังคงพยายามแก้อยู่อีกเหรอ เปลี่ยนใหม่ครับโฟกัสที่ปัญหาแทนทำยังไงที่ทำให้เราสามารถส่งงานลูกค้าทัน ข้อที่1ครับรู้อยู่แล้วว่ายังไงคนของเรา ทำเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกงานสะดุดติดติดขัดขัดส่งไม่ทันที่รับปากสักทีวิธีแก้ปัญหาแรกครับ เลื่อนวันกำหนดส่งเลยปกติบอกลูกค้าว่า5วันเสร็จ5วันยังไงก็ไม่เคยเสร็จ กลับมาดูใหม่ปกติกี่วันเสร็จปกติซัดไปประมาณ8วันเสร็จเพราะฉะนั้นคุณยังจะรับปากลูกค้าหรือว่าจะ5วันเสร็จในเมื่อทำผ่านๆมาทำยังไงยังไงคุณก็ยังทำ8วันเสร็จเพราะวิธีการแก้ปัญหาข้อที่1ครับโฟกัสของปัญหาทำยังไงให้ส่งงานทันที่รับปาก ดังนั้น8วันทำทันก็ไปบอกลูกค้าว่า8วัน หลายคนบอกเอาจารย์ที่อื่นเขา5วันของเรา8วันแล้วถ้าเราบอกลูกค้าว่า8วันลูกค้าก็ไม่มาสิ ลูกค้าคุณจะให้ลูกค้ามาทำไมในเมื่อมาแล้วคุณก็ต้องส่งงาน8วัน5วันไม่เสร็จให้ลูกค้าไปด่าต่อใน Facebook เพื่อ งั้นถ้าคุณอยากจะแก้ที่ปัญหาคุณก็ต้องบอกเลยครับยอมรับเลยว่าตอนนี้คุณยังทำให้พนักงานเนี่ยหยุดลาออกไม่ได้พอลูกค้าใหม่เดินเข้ามาบอกลูกค้าไปเลยว่าของเรา8วันชัวร์ ที่อื่นอาจจะบอกพี่ว่า5วัน5วันทันไม่ทันผมไม่รู้ถ้าทันพี่โชคดีถ้าไม่ทันก็ช่วยไม่ได้แต่สำหรับเราครับผมรับปากเลย8วันยังไงก็ทันถ้าพี่ happy ทำกับผมถ้าพี่ไม่ happy ทำที่อื่นผมไม่ว่ากัน แล้วถ้าลูกค้าอยากได้ความมั่นใจอ่ะ8วันก็8วันเพราะทำงานมาให้เราทำงาน8วันเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างถูกต้องเขาก็จะไปชื่นชมเราในเน็ตเองครับใน Facebook เองว่า ที่นี่บอกว่า8วันแต่พอ8วันเสร็จจริงถ้าคุณอยากได้ช้าแต่ชัวร์มาที่นี่ ดีกว่าให้เขาไปด่าต่อว่าไอ้ที่นี่รับปากอีกแล้วว่า5วันเสร็จสุดท้ายมันก็8วันแล้วก็ได้แต่พูดว่าขอโทษทีพนักงานลาออกบ่อยเขาก็เลยทำงานไม่ทัน ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าก็คุณรู้อยู่ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเขาลาออกบ่อยทำงาน5วันไม่ทันแล้วรับปากผมได้ยังไงกลายเป็นไปด่าและเสียชื่อกันเปล่าๆดังนั้นครับแก้ที่ปัญหา อีกอันนึงครับที่เราชอบใช้วิธีนี้กันมากเลยคือ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะพ่อแม่ทั้งหลายมีปัญหาและมีประเด็นนี้เป็นประจำเลยครับชอบปรึกษาผมจารย์ลูกอ่ะ เรียนหนังสือไม่เก่งอ่ะทำยังไงดีผมก็ถามเขาว่าแล้วอยากให้เป็นยังไงล่ะครับอยากให้ลูกเรียนเก่งงั้นเอาใหม่ครับ ลูกเรียนหนังสือไม่เก่งเป็นสถานการณ์หรือปัญหา พ่อแม่จำนวนมากครับยังคงหลงประเด็นอยู่นะพ่อแม่ส่วนใหญ่ยังหลงประเด็นอยู่นะเอาใหม่ครับลูกเรียนหนังสือไม่เก่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเขา หลายคนยังงงอยู่หลายคนยังงงอยู่อ่ะ เอาใหม่ครับเรียนหนังสือไม่เก่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นปัญหาชีวิตเขา หลายคนบอกปัญหาไงอ่ะปัญหาคืออะไรก็เขาเรียนไม่เก่งไงแล้วยังไงอะครับเด็กเรียนไม่เก่งแล้วมันทำให้ชีวิตเขาแย่ตรงไหนไม่ทราบก็ถ้าเรียนไม่เก่งก็เดี๋ยวก็สอบก็ตกอ้าวสอบตกเป็นปัญหาตรงไหนอะครับ ก็สอบตกก็ต้องซ้ำชั้นอ่ะซ้ำชั้นก็ซ้ำดีแล้วไงอะ ก็อยากให้ลูกสอบผ่านเอาตกลงคุณจะเอายังไงกันแน่ ต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับถ้าบอกเด็กเรียนหนังสือไม่เก่ง ปัญหาจริงๆคืออะไรสรุปไปสรุปมาโดยส่วนใหญ่เลยครับคือปัญหาที่พ่อแม่วิตกกังวลก็คือจะไม่สามารถเรียนต่อได้ในคณะดีๆ จบมากลัวไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นเอาใหม่เด็กเรียนหนังสือไม่เก่งเป็นสถานการณ์ปัญหาคืออนาคตจะไม่มีงานทำ สิ่งที่พ่อแม่กังวลในเมื่อบอกคุณกังวลว่าเด็กจะไม่มีงานทำงั้นเอาใหม่ครับถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้แก้เรื่องไหนแก้ที่ ปัญหาไงครับงั้นโจทย์คืออะไรทำอย่างไรให้เด็กมีงานทำ โดยที่ เรียนหนังสือไม่เก่ง เปลี่ยนความคิดใหม่ครับ เด็กมาเรียนไม่เก่งพยายามแล้วพยายามอีกเรียนพิเศษแล้วก็ตามเอาครูมาสอนที่บ้านก็ตามหาครูเก่งๆมาติวก็ตามยังไงยังไงมันก็เรียนไม่ได้ดีดังนั้นคุณลองแล้ว สถานการณ์คุณลองแก้แล้วแก้ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ไปแก้ที่ปัญหาครับ เด็กคนนี้ไม่มีเรียกว่าอะไรศักยภาพในการเรียนรู้ในภาคโรงเรียน ดังนั้นครับคุณหาวิธีอื่นแล้วอย่างนั้นจะหางานอะไรให้มันทำ อะไรก็ได้ครับที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียน ถ้าคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับฉะนั้นการที่เราจะทำให้เด็กคนนี้เมื่อเด็กคนนี้ไม่เก่งวิชาในห้องเรียน คุณก็ต้องหาอาชีพที่ไม่ได้ใช้วิชาในห้องเรียนเขาก็มีงานทำได้ครับเช่นอะไรบ้างในเมื่อเด็กคนนี้สมมติเด็กคนนี้ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ก็นั่นแหละครับอาชีพเขามันก็เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไปเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ขายของแต่งมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ไปเป็นนักขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในสนามมันซะเลยหมดเรื่องหมดราว แล้วเด็กคนนี้ชอบอ่านการ์ตูนก็นึกว่าเด็กคนนี้ชอบอ่านการ์ตูนงั้นไปทำอาชีพอะไรดีก็ไปเปิดร้านขายการ์ตูนก็ได้เปิดร้านเช่าการ์ตูนก็ได้หรือถ้าวาดการ์ตูนเก่งก็เป็นนักวาดการ์ตูนสักหมดเรื่องแค่นี้ก็มีงานทำละ หรือเด็กคนนี้ ชอบกินโอ้ถ้าชอบกินนี่ดีเลยครับชีวิตดีมากเลยถ้าชอบกินทำอะไรได้บ้างไปเปิดร้านอาหารก็ได้ไปเป็นพ่อครัวก็ได้หรือกินแล้วหรือไปเป็นนักรีวิวร้านอาหารก็ได้ทุกวันนี้ทำเงินได้มหาศาลครับพวกรีวิวร้านอาหารไม่ได้จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเก่งคณิตศาสตร์เก่งฟิสิกส์เก่งเคมีแล้วชีวิตนี้จะรวยได้คุณไปดูเถอะครับคนที่ประสบความสำเร็จธุรกิจเนี่ย คนเรียนเก่งมีส่วนหนึ่งครับแต่คนที่เรียนไม่เก่งก็ประสบความสำเร็จได้ถ้าหาวิชาชีพที่มันเหมาะ ดังนั้นครับในการแก้ปัญหาอย่างไรให้หายขาดเทคนิคง่ายๆเบื้องต้นครับอย่ามองสถานการณ์อย่าพยายามแก้ไขสถานการณ์ให้กลับมาเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่ให้เราไปจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นให้ปัญหานั้นหาย เรียนพิเศษครับส่งลูกเรียนพิเศษเรียนให้ตายปีหนึ่งส่งไปเรียนตั้งหลายหมื่นตลอดชีวิตที่เด็กต้องส่งคนนี้เด็กคนนี้ต้องถูกส่งเรียนพิเศษปีหนึ่งชีวิตหนึ่งหมดไปแล้ว 3-4 แสน แล้วเด็กคนนี้เรียนเก่งไหมครับก็ไม่ได้เรียนเก่งเพิ่มสุดท้ายแล้วส่งไปเรียนพิเศษแทบตาย เรียนเก่งขึ้นไหมครับ ก็ไม่ปัญหามันหายไหมมันไม่ได้หายครับเพราะว่าอะไรสุดท้ายเด็กคนนี้ก็ยังคงหางานดีๆทำไม่ได้อยู่ดีต่อให้คุณส่งเรียนพิเศษแทบตาย ถ้าทำยังไงคุณก็เก็บเงินไว้ครับนะโฟกัสที่ปัญหานะ ไม่ต้องเรียนพิเศษแล้วลูกเอ้ยเรียนเท่าไหร่พ่อเห็นละเรียนยังไงลูกก็ไม่ได้เก่งขึ้นเลยเอางี้ละกันพิเศษไม่ต้องเรียนละ เรียนจบเอาแค่ให้เรียนให้จบพอลูกแล้วลูกกลับมาถึงบ้านตอนเย็นแทนที่จะไปพิเศษเอาใหม่ลูกอยากทำอะไรทำ แล้วดูซิว่าเขาเก่งเรื่องอะไรเขาชอบทำเรื่องอะไรสนับสนุนเรื่องนั้นไปเลยแล้วก็ปัญหาวิชาชีพที่เอาไปทำแล้วคุณก็เอาเงินเรียนพิเศษเก็บไว้เป็นทุนให้มันซะ เด็กบางคนครับชอบเล่นดนตรีพอเรียนกลับมาเรียนพิเศษโอ้โหไม่ต้องเรียนลูกพิเศษเลิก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 อยากเล่นอะไรดนตรีเล่นไปเอางี้ลูกเรียนหนังสือไม่เก่งใช่ไหมอยากเล่นดนตรีได้ไหมพ่อของงี้ได้ป่ะหนังสือไม่ต้องเรียนให้เก่งละเล่นดนตรีเอาให้เก่งได้ป่ะ แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับอาจจะโตขึ้นมา ไปเปิดร้านขายกีตาร์ไปเปิดร้านขายเครื่องดนตรีไปเปิดที่เป็นห้องซ้อมดนตรีให้เด็กมาซ้อมกันหรือว่าคุณจะเปิดร้านขายเพลงทุกวันนี้อาจจะยากหน่อยละนะหรือทำอาชีพอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเพลงและเด็กเขาชอบก็ปล่อยเขาไปครับ ทั้งวิธีการแก้ในการแก้ที่แก้นั้นให้แก้ที่ปัญหา กลับมาใหม่ในภาคธุรกิจครับบอกโอ้โหสถานการณ์คืออะไรเด็กมันไม่ขยันนะเด็กมันขี้เกียจทำงานก็เป็นเรื่องปกติอะครับพนักงานคนไหนขยันเนี่ย มันเจริญไปแล้วไอ้พนักงานที่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่มันยังทำงานขี้เกียจสันหลังยาวมันก็ยังขี้เกียจเหมือนเดิมแล้วคุณจะให้มันขยัน อย่าไปยุ่งกับมันดีไหมงั้นเอาใหม่ทำยังไงให้งานมันเสร็จโดยที่มันขี้เกียจ เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นึกมันเป็นคนขี้เกียจมันเป็นคนไม่ขยันวิธีการแก้ข้อหนึ่งก็คือให้มันไปทำงานอื่นซะที่ไม่ไปเกะกะขวางทางหรือมันเป็นคนขี้เกียจก็อย่าให้เขาต้องไปทำงานที่มันต้องใช้ความขยันคุณก็ไปใช้เครื่อง automation ไปใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำไงก็ได้ให้เขาสามารถทำงานได้โดยที่เขาไม่ต้องขยัน บางคนบอกหูจานแล้วพนักงานขี้เกียจเก็บไว้ทำไมนั่นสิครับแล้วคุณเก็บไว้ทำไมล่ะครับ ถ้าเกิดมันขี้เกียจนักให้มันทำงานไปขี้เกียจงานไม่เดินมีปัญหากับลูกค้ามีปัญหาภายในบริษัทถ้าคุณยังอยากเก็บไว้ก็ช่วยไม่ได้ก็ถ้าเกิดคุณบอกไม่อยากเก็บไว้ก็ไล่มันออกไปซะจ่ายชดเชยไปฟ้องกรมแรงงานยังไงก็ได้แต่ถ้าบอกไม่ได้จานมันต้องเก็บเอาไว้ก็ในเมื่อคุณต้องเก็บมันเอาไว้ คุณยังต้องมีเขาและเขาก็ยังขี้เกียจแต่คุณอยากให้งานเสร็จดังนั้นครับคิดใหม่ทำยังไงให้งานเสร็จโดยที่มันยังคงขี้เกียจ ก็ต้องจำใจครับก็ในเมื่อคุณยังอยากเก็บมันไว้ดังนั้นครับทำอย่างไรให้ปัญหาหายขาดอยากให้ปัญหาหายก็คือต้องแก้ที่ปัญหาสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในโลกนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมดังนั้นอย่าพยายามทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นแบบเดิมที่เราอยากให้มันเป็นพนักงานรักองค์กรพนักงานไม่ลาออกพนักงานขยันมาก่อนเวลาอยู่ดึกโอทีไม่เบิกขยันขันแข็งตั้งใจเรียนรู้คำสร้างความก้าวหน้า มันเป็นสถานการณ์เก่าๆที่วันนี้มันไม่เป็นแล้ว ดังนั้นปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปซะแต่อย่าให้ปัญหามันมากระทบธุรกิจของเราหรืออย่าให้ปัญหานั้นมากระทบชีวิตของเราก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกโอ้อาจารย์พูดง่ายแต่มันทำยากเหลือเกินก็ลองทำแล้วครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าปัญหาหายขาดจริงๆนะครับถ้าคุณอยากสนใจครับที่จะชอบถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์ไปครับหรือถ้าเกิดคุณอยากให้คนอื่นนั้นได้รับชมคลิปนี้ก็กดแชร์ไปครับไปแชร์บน Facebook หรือกดแชร์ที่ไหนก็ตามและหากชอบครับที่จะติดตามผมก็กด subscribe ครับหรือกดติดตามไปนะครับกับแล้วก็สามารถไป ดูข้อมูลเพิ่มเติมครับกับหลักสูตรต่างๆหรือคลิปต่างๆเพิ่มเติมได้ครับในเว็บไซต์ของเราครับ www.tiptalk.tv กับผมดร.เอกฤทธิ์ เลี้ยงพาณิชย์ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างครับและก็ขึ้นอยู่หน้า ก่อนที่วิดีโอคลิปผมจะขึ้นหากท่านครับอยากที่จะสนับสนุนผมครับทำง่ายๆครับดูคลิปของสปอนเซอร์เราดูโฆษณาให้จบครับแค่นั้นก็เป็นการช่วยให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ